Slowly kisses passing by the river.
โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมปอทูยูกับรายการใหม่นะครับ รายการนี้ก็จะมาสรุปประวัติโคลาโบสั้นๆให้ทุกคนฟังนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าคู่หูของเรียวคาโอรินะครับ หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าคาโอริเป็นผู้ชายนะครับที่ไหนได้นะ ตัวนี้เป็นผู้หญิงนะ แต่ว่าเขาแต่งตัวเป็นผู้ชายนะครับผมโอเค ไปดูประวัติโดยย่อเลยละกันนะครับผมคาโอริเป็นคู่หูของเรียวคนปัจจุบันนามสกุลของคาโอริก็คือยิซาฮาชินะครับ เป็นนามสกุลของพ่อเธอ คาโอรินั้นเป็นลูกกำพร้า เนื่องจากพ่อของเธอที่เป็นโจรนั้นเสียชีวิต พ่อของมากิมูระจึงนำคาโอริมาเลี้ยง มากิมูระคือใครนะ มากิมูระก็คือคู่หูของเรียวคนก่อนนะครับผมไปต่อเลย คาโอริจึงเป็นน้องสาวของมากิมูระตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา คาโอริพบกับเรียวครั้งแรกเมื่อวันที่ 26 มีนา เนื่องจากสงสัยว่ามากิมูระแท้จริงนั้นเธอทำงานอะไรกันแน่ เมื่อได้รู้ว่าทำงานด้านมืดทำให้คาโอริจึงรู้สึกช็อกเป็นอย่างมากครับทุกคน เธอสงสัยคู่หูพี่ชายของตัวเองก็คือเรียว โดยคิดว่าเรียวดึงพี่ชายเข้าสู่ด้านมืด ระหว่างสะกดรอยตามนั้นเผอิญว่ามีคนต้องการกำจัดเรียวนั่นเอง คาโอริจึงเห็นโลกอันแสนโหดร้ายของเรียวและพี่ชายที่ตนเองอาศัยอยู่ เธอจึงเสียใจมากครับ พี่ชายที่รักกลายเป็นคนเห็นแก่เงินมากกว่าชีวิตคน แต่เรียวก็พิสูจน์ให้คาโอริได้เห็นว่าสิ่งที่เขาและพี่ชายของเธอทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าทำจากด้านมืดก็ตาม เมื่อคาโอริได้สัมผัสกับตนแล้ว คาโอริจึงแอบปลื้มอยู่ลึกๆครับ เมื่อมากิมูระพี่ชายของเธอนั้นตายไป คาโอริก็รับช่วงต่อจากพี่ชายของตน โดยทำหน้าที่เป็นผู้ติดตามระหว่างเรียวกับลูกค้า โอเคประมาณนี้ครับประวัติของคาโอรินะครับ คาโอริใช้อาวุธเป็นค้อน100 ตัน และก็ระเบิดน้อยหนานะครับทุกคน โอเคผมจะมารีวิวประวัติให้ทุกคนดูนะครับ ว่าตัวนี้ใช้ skill อะไรกันบ้างนะ โอเค ลูกตุ้มหนาม ยกเลิกอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่อง สร้างความเสียหาย 2,000 ของพลังโจมตีลงพื้นที่ และก็ทำให้ศัตรูหยุดชะงัก อันนี้เป็น skill ที่ดีนะทำให้ศัตรูหยุดชะงักนะครับผม เหมือนเป็นการ stun นะครับ เหมือนเมลิโอดัสนะก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ อันนี้ถ้าทะลุอมตะก็คือดีมากนะ skill หนึ่งนะ โอเค skill ต่อไปครับ ร่วมมือร่วมใจยิง อันนี้เหมือนใช้กับซาบะเรียวนะ สร้างความเสียหาย 300% ของพลังโจมตีลงพื้นที่ทุก 5 วิ ลดอัตราการหลบหลีกของศัตรู 60% 60 วิ เปลี่ยนธาตุน้ำเป็นไร้ธาตุ 5 วินาที โอเค skill 2 ผมมองว่า ก็ไม่เท่าไหร่นะ skill 2 นะ เหมือนไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปรีวิวตัวละครให้ดูนะครับ ว่ามันใช้ดีหรือเปล่านะ ไปที่ stage 360 กว่าแล้วกันนะครับ360 นี่ สัก390แล้วกันนะครับผมไป เดี๋ยวขอจัดทีมนิดนึงนะครับผม นี่นะแล้วก็โอเค อันนี้อุลตร้าแมนเอามาประกอบเท่ๆนะครับ <laughs> หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับอุลตร้าแมนเอามาทำไม โอเคไปเลยครับผมนี่เป็นผู้หญิงนะตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นผู้ชายเหมือนกันนะ นี่ครับค้อนครับใช้ค้อน100 ตันครับผมนี่ เดี๋ยวนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เอาแบบว่าอัตราการนี่ครับยิงแล้วยิงแล้วครับผมโอ้ยร่วมมือร่วมใจนะอันนี้น่าจะเป็น skill 2นะครับเพราะว่าเรียวออกมาด้วยนะครับเห็นไหมเมื่อกี้อ่ะ ผมไม่ได้ใช้ skill แบบว่า ไม่ได้ใส่เกียร์ เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะเพราะว่าผมเอามาแทงนะนี่นะครับ skill 1นะครับเป็นลูกตุ้มหนามออกมาตีนะครับทุกคนนี่ ที่เรียวออกมาก็คือ skill 2นะครับ ประมาณนี้ครับก็ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้ผมก็ได้นำมาแทงนะผมคิดว่าถ้าใครมีก็สามารถเอาลงทีมได้นะแต่แบบว่าถ้าคิดว่าความโหดก็ กลางๆถึงต่ำเลยแหละเพราะว่ามัน skill 2มันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะแล้วก็ร่าง hyper ก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับทักษะเสริมมา โอเคประมาณนี้ครับก็ถือว่าใช้ได้นะผมก็ได้นำมาแทงให้ทีมนะ เป็นตัวแทงดีๆใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่เก่งมากนะไม่เก่งมากนะตัวนี้นะ โอเคประมาณนี้เรียบร้อยครับผมแต่มันเท่นะ ความเก่งของมันก็คือความเท่นะมันทำให้ ID ของเราเท่ขึ้น 10% ครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะไปลง PVP ให้ดูนะครับ ถ้าใครชอบแบบว่าสรุปประวัติย่อๆแบบนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาทำ EP ต่อไปนะครับ ทีมนี้โอเคได้อยู่ครับผม น่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวดูก่อนนี่มีแม็กกี่ตัววะทุกคน1 2 3 4ตัวนะครับ มีชินจังตัวหนึ่งด้วยโอ้ยชินจังใกล้แม็กแล้วด้วยนี่หว่า โอเคครับผมจะใช้เป็นทีม2แล้วกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมขอจัดทีมนิดนึงนะ ขอจัดทีมนิดนึงนะครับ ไม่ต้องดีกว่าไปเลยดีกว่าครับผมจะใช้เป็นทีม2นะครับ แล้วก็เอาบราวไฟออกก่อนนะครับยังไม่ใช้ครับ ประมาณนี้ครับผม ไปเลยครับ ไปวัดกันดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะเพราะว่าเขาแม็ก4ตัวเลยครับผม ทีมผมแม็กแค่3เองครับ ไปครับกดคูณ2ไป เอ้ยผมลืมใส่คาโอริครับโอ้โหทุกคนโอ้ผมจะมารีวิวคาโอริลืมใส่เฉยเลยปะโถ โอ้แบบนี้ก็แพ้เลยครับไม่ได้ใส่คาโอริมาชนะได้เปล่าเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยลืมใส่คาโอริมาครับทุกคนแหม่ชิบหาย จะมารีวิวคาโอริแต่ไม่ได้ใส่มา ปะโถ บ้าจริงเชียว <laughs> ยัดเลยยัดป้อมเลย แช่แข็งไป ยัดเลยครับ คือแบบว่าไม่ต้องใช้ไอเทมก็อาจจะชนะได้นะเมื่อกี้อะแต่ว่าผมชอบแบบว่าเล่นยัดเลยอะครับมันดีครับผม โอเคเดี๋ยวใส่เรียวก่อนโอเคเลื่อนอันดับแล้ววันนี้ก็ เขาก็ได้รีนะครับรีแรงวันนี้ครับผมก็ได้มาอยู่โกนะครับ ทีม2ครับทีม2แม่งใส่ผิดนะครับโอเคผมจะใส่คาโอริเป็นทีม2แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เอ้ยลืมเปลี่ยนครับ <laughs> ลืมเปลี่ยนเป็นทีม1โอเค ไปเลยครับผม ทีมนี้เป็นตัวบินนะครับผมขอถอยก่อนนะครับทีมนี้ตัวบินอีกแล้ว โอเคผมจะลองดูนะครับผม มีตัวบินผมต้องใส่เอ้ยถ้ามีตัวบินผมต้องใส่อันนี้มาด้วยไอ้ นี่นะ เป็นมูลผีจีน นี่ครับมูลผีจีนใส่เข้าไปครับ โอเคครับมาดูกันนะครับว่าจะสู้ไหวหรือเปล่านะเขาก็ตึงอยู่นะครับทีมนี้สำหรับทีมผมนะ ไปครับผม มาครับเรียวออกมาครับผม เฮ้ยมูลผีจีนผมตายเลยว่ะ <laughs> ชิบหายละนี่นะครับเรียวเขาก็ ถือว่าเป็นตัวยืนใช้ได้อยู่นะเป็นตัวยืนที่ดีอยู่นะครับผมคิดว่านะ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะเขาก็พอยืนไหวนะพอยืนไหวอยู่ครับ ถ้าได้เกียร์ดีๆก็ใช้ได้เลยครับผม ผมว่าผมต้องการพัดพายุให้ไปไกลป้อมหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าทีมเขามาอยู่ใกล้ป้อมผมมากเลยครับผม สวยครับสวยก็มีโคนี่ครับได้กันพายุให้นะคือเราไม่ชนป้อมนะโคนี่มันดีตรงนี้นั่นเองครับผม นี่นะครับโอ้โหตัวบินเขามาอีกแล้วว่ะทุกคน มูลผิดจีนเอาอยู่ไหมเนี่ยโอเคป้อมเขาน่าจะแตกครับ ป้อมเขาน่าจะแตกครับโอเค
Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry kiss. 'Cause